มุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยรวมถึงการหยิบยกประเทศไทยไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และแอดได้ไปเจอโพสต์ที่น่าสนใจของชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ที่ได้ตั้งหัวข้อไว้ในเว็บไซต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเอาไว้ว่าทำไมประเทศมาเลเซียถึงพัฒนามากกว่าประเทศไทย และเจ้าของโพสต์ยังได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองเอาไว้ด้วยว่า ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ที่มาเลเซียและมาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้ง ฉันจะบอกว่าทั้งสองประเทศนั้นค่อนข้างจะเท่าเทียมกันในแง่ของการพัฒนา เมืองใหญ่ถูกพัฒนาแต่ชนบทกลับถูกละเลย ในส่วนค่าจ้างก็ใกล้เคียงกัน แต่ฉันคิดว่าผู้คนในประเทศมาเลเซียนั้นมีความสามารถทางภาษาอังกฤษดีกว่าคนไทยอยู่หลายเท่า ทำให้มีบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนที่มาเลเซียง่าย แถมที่ตั้งของประเทศยังอยู่ใกล้กับประเทศสิงคโปร์ทำให้มีช่องทางการเดินเรือที่คับคั่งที่สุดอีกด้วย และก็ได้มีชาวต่างชาติรวมถึงชาวมาเลเซียได้ให้ความสนใจในหัวข้อนี้ และได้มีการเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้อย่างมากมาย และแอดก็ได้คัดความคิดเห็นบางส่วนมาแปลให้ฟังกันค่ะว่า แต่ละท่านมีมุมมองในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง ในความคิดเห็นแรกก็เป็นของชาวต่างชาติที่ได้เล่าประสบการณ์ที่เคยได้ใช้ชีวิตอยู่ทั้งสองประเทศมาแล้ว โดยเขาได้บอกว่า ฉันอาศัยอยู่ทั้งสองประเทศนี้มาหลายสิบปีแล้ว ประเทศไทยมีความแข็งแกร่งเรื่องอุตสาหกรรมมากกว่ามาเลเซีย ยิ่งการท่องเที่ยวนั้นประเทศไทยมีการพัฒนามากกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย มาเลเซียนั้นมีข้อได้เปรียบไทยอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือทางด้านภาษาอังกฤษ คนมาเลเซียนั้นพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ส่วนอย่างที่สองคือระบบกฎหมาย มาเลเซียนั้นมีกฎหมายที่อยู่บนพื้นฐานของกฎหมายประเทศอังกฤษ ซึ่งมีความชัดเจนเป็นกลางและยุติธรรมมากกว่าของไทยมาก หากคุณมีข้อพิพาททางกฎหมายในประเทศไทยคุณจะแพ้อย่างแน่นอนถ้าคุณเป็นชาวต่างชาติ ทั้งสิงคโปร์และมาเลเซียนั้นเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ ส่วนประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใคร ส่วนท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันไม่เห็นด้วยที่ว่ามาเลเซียมีการพัฒนามากกว่าประเทศไทย เพราะค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือค่า GDP นั้นประเทศไทยสูงกว่าประเทศมาเลเซียถึงเกือบ2เท่า และได้มีอีกท่านได้มาคอมเมนต์เสริมว่าสำหรับฉันแล้วพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกัน ทั้งสองประเทศต่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียขึ้นอยู่กับที่แต่ละคนจะมอง และก็ได้มีชาวเวียดนามมาเขียนตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ประเทศเวียดนามในตอนนี้แซงหน้าสิงคโปร์และมาเลเซียขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่ 4 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ที่อันดับ 2 และมาเลเซียนั้นอยู่ที่อันดับ 6 ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ได้คอมเมนต์ไว้ว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยและมาเลเซียนั้นดูพอๆกัน แต่ค่าใช้จ่ายที่กรุงเทพดูจะแพงกว่าที่มาเลเซีย และอีกท่านก็ได้มาคอมเมนต์กลับในคอมเมนต์นี้ว่า ฉันคิดว่าที่กัวลาลัมเปอร์นั้นแพงกว่าที่กรุงเทพเล็กน้อย เช่นพวกอาหาร ของใช้ในชีวิตประจำวันและเสื้อผ้า แต่ในกรุงเทพที่พักจะถูกกว่าและราคาบ้านก็สมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับที่กัวลาลัมเปอร์ แต่การขนส่งสาธารณะและการเชื่อมต่อที่กัวลาลัมเปอร์นั้นดีกว่าที่กรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือของมาเลเซียนั้นเต็มไปด้วยชาวไทย ที่มาหาโอกาสในความก้าวหน้าในชีวิต ในขณะที่ไม่มีชาวมาเลเซียไปแสวงหาโอกาสที่ประเทศไทย เนื่องจากฐานเงินเดือนที่ต่ำกว่ามากในประเทศไทย ในส่วนของความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า คอนโดหนึ่งห้องที่กรุงเทพนั้นมีราคาเท่ากับอพาร์ตเมนต์3ห้องนอนในประเทศจีน ฉันมาอยู่ในประเทศไทยเพียงแค่ 6 เดือน แต่ฉันก็มีหลายเหตุผลที่จะบอกว่ามาเลเซียนั้นดีกว่า โรงเรียนในไทยนั้นครูจะช่วยเด็กนักเรียนมากเกินไป งานบางอย่างที่ครูสั่งให้ทำแต่ถ้านักเรียนไม่ทำครูก็จะทำเพื่อให้พวกเขาผ่าน และอีกเหตุผลก็คือเรื่องทัศนคติที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยยอมรับคำวิจารณ์ทุกรูปแบบ แม้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นจะเห็นได้ชัดว่ามันผิดหรือเป็นอันตราย ระบบสุขาภิบาลในไทยก็เช่นกัน เมืองไทยเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยว แต่ในประเทศนั้นกลับเต็มไปด้วยขยะ คุณจะไม่สามารถยืนนิ่งได้สัก2 นาทีโดยที่ไม่ถูกแมลงวันรบกวนแม้แต่ในกรุงเทพก็ตาม และความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของชาวสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งได้มากล่าวเสริมในคอมเมนต์นี้ว่า ฉันเห็นด้วยที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ยอมรับกับการวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะนั่นหมายถึงพวกเขาจะเสียหน้า แต่หลังจากที่ได้อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมา 11 ปีฉันไม่เห็นด้วยเรื่องความสะอาด และคิดว่าคนไทยโดยทั่วไปนั้นรักษาความสะอาดมาก คุณไปอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยมาถึงได้มีความคิดแบบนั้น ส่วนเรื่องการพัฒนานั้น ฉันคิดว่าประเทศมาเลเซียมีการพัฒนาแบบสมัยใหม่มาก่อนประเทศไทย ดังนั้นจึงมีเหตุผลเพียงพอที่จะสรุปได้ว่ามาเลเซียพัฒนามากกว่าประเทศไทย ฉันเป็นคนสิงคโปร์ที่มาเที่ยวมาเลเซียบ่อยๆ และตอนนี้ก็อาศัยอยู่ในประเทศไทย ฉันจึงคิดว่าฉันรู้จักทั้งสองประเทศนี้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ต่อมาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า การที่เราคิดว่าเราดีกว่าคนรอบข้างนั้นไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวเองเย่อหยิ่งเท่านั้น แต่ยังทำให้การพัฒนาล่าช้าไปด้วย ข้อบกพร่องนี้พบได้กับคนทุกระดับชั้น ไม่ว่าจะระดับบุคคลหรือระดับประเทศ ตามความเห็นของฉันขีดความสามารถการพัฒนาประเทศนั้นเกิดจากประชาชนทุกคนที่สามารถเรียนรู้กันได้ และท่านต่อมาก็ได้บอกว่า ฉันคิดว่าเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานของไทยและมาเลเซียนั้นมีความคล้ายคลึงกันมาก และก็เป็นความจริงที่ความสามารถทางภาษาอังกฤษของประเทศไทยนั้นต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน อาจจะเพราะไทยไม่เคยตกเป็นประเทศอาณานิคมของชาติตะวันตกเลยไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วย แต่ฉันคิดว่าประเทศไทยมีความเป็นเสรีมากกว่าประเทศมาเลเซีย โดยเฉพาะเรื่องรักร่วมเพศที่เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในสังคมไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะก็ได้กล่าวว่า เมืองไทยมีข่าวว่าจะขุดคลองเพื่อเชื่อมต่อทะเลเช่นเดียวกับสิงคโปร์ แต่มีข่าวลือมาว่ามาเลเซียและสิงคโปร์นั้นไม่ต้องการให้เกิดคลองนี้ เพราะอาจมีการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่รุนแรงเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอน และความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของชาวมาเลเซียค่ะ ที่ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะที่ฉันเป็นชาวมาเลเซียที่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพ ฉันไม่ได้รู้สึกว่าประเทศมาเลเซียนั้นมีการพัฒนามากกว่าประเทศไทยมากนัก น่าเสียดายที่ฉันไม่มีตัวเลขทางสถิติ แต่เมื่อฉันอยู่ที่กรุงเทพด้วยตัวเอง ฉันก็ได้รู้สึกว่ากรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาและวุ่นวายมาก มีกลุ่มวัยรุ่นมากมายที่เดินไปตามท้องถนนรวมถึงยังมีห้างสรรพสินค้าจำนวนมากอีกด้วย และความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่าฉันอยากให้ดูประเทศจีนเป็นตัวอย่าง จิตใจของพวกเขาไม่ได้ถูกปลูกฝังให้โกงหรือทุจริต นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว พวกคุณคิดดูสิว่าประเทศอินเดียโตช้าแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในคอมเมนต์นี้ว่า ปัญหาของอินเดียคือมีการทุจริตมาก ส่วนประเทศไทยก็มีการคอร์รัปชันมากเช่นกัน และตอนนี้ก็ได้เริ่มสร้างรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงกับประเทศจีนแล้ว ส่วนที่มาเลเซียนั้นนายกรัฐมนตรีเขาไม่คิดที่จะพัฒนาสิ่งใดโดยที่ปราศจากผลประโยชน์ส่วนตัว ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า สิ่งที่คุณอาจจะต้องพิจารณาคือศาสนา ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธในขณะที่มาเลเซียนับถือศาสนาอิสลาม โดยศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่ไม่มีความรุนแรงในขณะที่ศาสนาอิสลามนั้นตรงกันข้าม ศาสนานั่นแหละเป็นปัจจัยในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ ความคิดเห็นของท่านต่อมาก็ได้ตอบกลับในคอมเมนต์นี้ว่า ศาสนานั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการพัฒนาของประเทศมาเลเซียเลย และคู่ค้าชั้นนำของประเทศมาเลเซีย 6 อันดับแรกก็คือประเทศที่ไม่ใช่มุสลิม ระบบการธนาคารของมาเลเซียก็ไม่ใช่ระบบอิสลามเช่นกัน คุณลองไปเดินเล่นรอบกัวลาลัมเปอร์ดูคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าที่นั่นมีบาร์และคลับต่างๆที่ขายแอลกอฮอล์กันอย่างเปิดเผย และยังมีเมนูอาหารที่ทำจากหมูอีกด้วย และท่านต่อมาก็ได้กล่าวเสริมอีกว่า ถึงแม้ว่าศาสนาพุทธนั้นสอนเรื่องความสงบสุขและความเห็นอกเห็นใจ แต่บางคนกลับถูกขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจทางการเมืองแทนคำสอนทางศาสนา นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมชาวเมียนมาซึ่งนับถือศาสนาพุทธเป็นหลักถึงได้ขับไล่และสังหารชาวมุสลิมโรฮิงญา คอมเมนต์ต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยกำลังไล่ตามมาอย่างช้าๆ และอีกไม่นานก็จะแซงหน้าประเทศมาเลเซียได้อย่างแน่นอน ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นที่ชาวต่างชาติที่แอดได้รวบรวมมาแปลให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ ซึ่งในคลิปนี้เราจะได้เห็นมุมมองที่หลากหลายทั้งทางด้านบวกและลบ รวมถึงเรื่องทุจริตคอร์รัปชันที่ชาวต่างชาติมองว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถเทียบกับเพื่อนบ้านได้ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ